กำหนดไว้เดินหน้าหมด
ค่ะ
นะบ้านหนองจานหนองย่าแก้วอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะและยังมีจุดอื่นๆอีก
ค่ะ
นะซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการสรุปเป็นคลิปนะอธิบายว่าตอนนี้เก็บกู้ไปแล้ว
กวาดล้างทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมของ
แต่ละจุดกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ประเทศไทย
คือเราจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้มีแค่หนองจานหนองยาแก้วไง
อืม
เหมือนที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพูดเอาไว้
ค่ะ
กองกำลังสุรนารี
ว่า ห้าห้าจุด
กองบัญชาการป้องกันชายแดนบุรีและ
ที่ทำเฟสแรกนี่ก่อน
ค่ะ
ตราด
แต่หลังจากนั้น
ช่วงนี้นะครับ
กัมพูชาไม่ร่วมไม่เป็นไรไม่สน
หน้า
เราก็เดินหน้า
เดินหน้าหมด
ในครั้งนี้กันครับ
เออ
รวมถึงจุดที่มีค่ายทหารฐานทหารกัมพูชาอยู่ด้วย
หนองยาแก้วอำเภอโคกสูง
อืม
รวมไปถึงบริเวณปราสาทตาควาย
แต่วันที่
ค่ะ
ก็จะไปเก็บกู้
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกาย
ทีนี้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยไม่ใช่เป็นการตรวจสอบเก็บกู้เฉพาะ
นครับ
บริเวณเส้นทางลาดตระเวนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ
อืม
จริงๆไม่ใช่เส้นทางลาดตระเวนนะคือบาง
นี้ครับ
ค่ะ
คนเนี่ย
กู้ไปแล้ว สองแสน
สงสัยว่าไปเก็บกู้เส้นทางลาดตระเวน
ตารางเมตร
เออ
แล้วหลังจากนั้นมันก็มาวางใหม่
งานสิบเอ็ดรายการ
เออ
เราเก็บกู้มันวางเราเก็บกู้มันวาง
พี โอ เอ็มแซด
นะ
ทู จำนวน
ซึ่งจริงๆเนี่ยที่ทหารเขาทำก็คือเ
เก้า
ค่ะ
ก็บกู้ทั้งพื้นที่
คงเหลือพื้นที่
อืม
แล้วข้อสังเกตที่ว่าเก็บกู้ระวางเก็บกู้ระวางเนี่ย
ตารางเมตร
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ดี
บ้านหนองจาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทหารเองก็ต้อง
ปฏิบัติการ
ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีซึ่ง
ตุลาคม
เขาไม่บอกล่วงหน้า
อืม
นะ
ร้อยหกสิบ
เขาก็คงไม่เก็บกู้แล้วปล่อยให้มาวางอะต่อไปเนี้ย
ค่ะ
ปัจจุบันวันที่ สิบสองพฤศจิกายน
คือ อันนี้ความเห็นผมนะไม่ใช่กองทัพนะ
ค่ะ
มีความคืบหน้า
เก็บกู้แล้วยึด
ไปแล้วนะครับ
เอางี้ดีกว่าเก็บกู้แล้วยึด
สามพัน สิบห้า ตารางเมตร ตรวจ
เพราะถ้าเกิดเก็บกู้แล้วเรากลับ
รายการ
มันมาวางใหม่
มันมาวาง
จำนวนหนึ่ง
อย่างเช่นหลังจากนี้ไม่ใช่วันนี้สองวันนี้นะหลังจากนี้
ค่ะ
บริเวณปราสาทตาควาย
ค่ะ
หนึ่งร้อย
มันเป็นสนามทุ่นระเบิดเราเข้าไปเก็บกู้
บ้านชำรา
เก็บกู้เสร็จถ้าเรากลับ
อำเภอเมือง
อืม
มันก็มาวาง
เออ
ปฏิบัติ
เก็บกู้เสร็จ
ที่ สามสิบตุลาคม
ยึด
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
น่าจะเป็นแบบนั้น
เมษายน
ย้ำนะอันนี้ไม่ใช่แผนปฏิบัติการของกองทัพ
อืม
เดี๋ยวรัฐมนตรีกลาโหมจะว่าเอาอีก
ปัจจุบันนะครับมีความ
นะ คือต้องปรับรูปแบบไง
อืม ใช่
แล้วท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพูดชัด
ค่ะ
เราจะทำก็คือเดินหน้าเก็บกู้
ค่ะ
แม้กระทั่งจุดที่มีฐานทหารอย่างปราสาทตาควาย
เออ
พี โอ เอ็ม แซด
แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปเก็บกู้แล้วเขาไม่ยอมเขายิงมา
สองจำนวน
ปะทะก็ปะทะ
ก็พร้อมมีเรื่อง
ค่ะ
นะเพราะนี่คือปฏิบัติการทางทหาร
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วทั้งหมดเนี้ย
พื้นที่ที่สี่
ก็ต้องถามกลับไปที่สหรัฐอเมริกาประธานอาเซียน
อืม
จังหวัด
มาเลเซีย
อืม
ปฏิบัติการ
ว่าข้อตกลง
ห้าตุลาคม
คือกัมพูชาต้องยอมเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิด
รวมทั้งสิ้นสิบ
ไม่ใช่แค่ห้าจุดไม่ใช่แค่สิบสามจุดแต่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา
มีความคืบหน้า
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเป็นฝ่ายอิดออดสร้างเงื่อนไขตลอด
ค่ะ
สิบสามจุดเอ้ยขอแค่ห้า
เออ
นี่คือการไม่ทำตามข้อตกลงแล้วท่านไม่เห็นพิรุธเหรอท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านไม่เห็นพิรุธเหรอ ท่านอันวา
อืม
แนวทางก็คือเก็บกู้ทั้งหมดมันก็ต้องทั้งหมดแล้วการเก็บกู้ระเบิดมันไม่ดีตรงไหน
เออ
อ้าวอันวาตอบซิไม่ดีตรงไหนเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย ก็ในเมื่อปากบอกว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว
เออ
เอาก็ก็เก็บกู้สิ
เก็บสิ
แล้วทำไมต้องมาอิดออดว่าเอ้ยเอาแค่ห้าจุด
ปล่อยไว้ทำไม
เออไม่เห็นพิรุธเหรอครับตำตาอยู่ขนาดนี้
อืม
แล้วปล่อยให้กัมพูชามาใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยสังหารทหารไทย
ค่ะ
แล้วพอวางระเบิดสังหารเสร็จไทยเราจะตอบโต้
ค่ะ
เพราะมันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเฮ้ยมาจับมือกัน
สร้างสันติภาพกันต่อ
แบบนี้เหรอคือมิตรประเทศ
อืม
เนี่ยสิบเอ็ดพื้นที่ในช่วงการปะทะครั้งที่แล้วแล้วหลังจากนั้นไทยตึงกำลังกันเอาไว้นะนี่สิบเอ็ดพื้นที่หลังจากนี้ จะเห็นได้ว่ามีทั้งช่องอานม้ามีทั้งปราสาทตาควายนะอันนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจับตาดูพื้นที่เหล่านี้บางจุดจะเป็นจุดที่เข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดหลังจากนี้
ค่ะ
บริเวณปราสาทตาควายล่าสุดฮะทางรถไฟสายมรณะแฟนเพจ
ค่ะ
ได้มีการนำเสนอภาพสามภาพนี้ เป็นภาพที่ทำให้เห็นกระเช้าอยู่ด้านหลังเห็นไหมกระเช้า
อืม
ซ้ายบน
ค่ะ
นะอันนี้เป็นภาพจากฝ่ายกัมพูชา
เป็นคานเป็นเสาเหล็กอยู่นะ
แล้วดูภาพโดยรวมแล้ว
อืม
นะเห็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นเนินสามห้าศูนย์
อ๋อ ที่เป็นแนวทุ่นระเบิดนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ภูมะเขือ
ค่ะ
เนินสามห้าศูนย์ก็คืออยู่ใกล้ๆกับปราสาทตาควาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริเวณนั้นเนี่ย มันมีทั้งกระเช้ามันมีทั้งเป็นทางเดินขึ้นมา
อา
ที่ทหารกัมพูชาเสริมกำลังได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งจุด ที่ ถ้าทหารไทยเราจะมีปฏิบัติการอะไรหลังจากนี้จึงต้องวางแผนให้รัดกุม
อืม
ว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะเชื่อแน่ว่ากัมพูชาสามารถเติมกำลังเข้ามาในพื้นที่
ค่ะ
ตรงเนินสามห้าศูนย์ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก
อืม
คือถ้าจะยึดปราสาทตาควายเนี่ยมันต้องยึดสามห้าศูนย์ด้วย
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้มีพี่ทหารพรานออกมาพูดเห็นไหมเตือนข่าวไปแล้วว่า
ค่ะ อืม
นะสมัยที่เป็นทหารพรานที่เคยรบอ่ะ
อืม
ก็ต้องไปยึดสามห้าศูนย์ให้ได้
ค่ะ
นะแล้วกว่าจะยึดได้ นะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เหมือนกันถ้าเราจะยึดปราสาทตาควาย
ค่ะ
ก็ต้องยึดเนินสามห้าศูนย์
บริเวณรอบ ๆ ให้หมด
นะแล้วจะยึดได้มันต้องฝ่าทุ่นระเบิดมันก็เลยต้องเก็บกู้ระเบิดก่อน
อืม
แล้วเก็บกู้ระเบิดถ้าเข้าสวน เราก็จะมีความชอบธรรมในการปฏิบัติการ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เราก็มีอาวุธวิถีไกล
อืม
นะแล้วก็มีหลายขนาดที่ยังไม่ได้ใช้คราวที่แล้วด้วย
เมื่อวานส่งมอบ เมื่อวานส่งมอบไปแล้ว
แล้วก็รวมไปถึงมีเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติการได้
ค่ะ
แล้วก็มีระบบนำร่องที่สามารถโจมตีได้ไม่ใช่เฉพาะชายแดนลึกเข้าไปในกัมพูชาตามค่ายทหารตามจุดยุทธศาสตร์ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเกิดมีอีกเที่ยวนี้ นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเลยต้องเป็นไปตามขั้นเป็นไปตามตอน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้าเตวันพรุ่งนี้เลยนะคือทุกอย่างมันต้องมีความชอบธรรมด้วย
ค่ะ
นะแล้วอีกจุดหนึ่งคือช่องอานม้านะอันนี้เป็นคลิป นะ คุณนฤทธิ์ในนฤทธิ์
สร้างรั้วยังไง ถูกไหมครับเพราะมันสูงอยู่แล้ว
ซีซั่น นะ
อันนี้อาจจะไม่เหมาะ
คือได้มีการไปดูช่องอานม้า
รั้ว ทำเนี่ยเขมร
ช่องอานม้าเนี่ยภูมิประเทศ
ค่ะ
นะตรงจุดนี้คือจะเห็นได้ชัด
หันไปนะ ข้างที่เป็นเนิน
อืม
เห็นไหม
ของเรา
ช่องอานม้าเนี่ยจริงๆถ้าเอาตามหลักสันตันนามนะ
แต่ช่องอัน
ค่ะ
เขมรอยู่ที่ราบซ้าย
เนิน
ด้านล่างค่ะ
ไทยอยู่ขวา แต่ตอนนี้
อืม
เขาไต่ไต่ขึ้นมา
เนี่ย เสริมกำลังกัน
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเนี่ยก็ให้ทำตลาดให้ทำอะไรนะก็เข้ามาแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเรื่อยลุกขึ้นมาเรื่อยตรงช่องอานมานี่ก็เป็นสมรภูมิสำคัญก่อนหน้านี้ถ้าจำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มีการสู้รบกันดุเดือด กัมพูชาก็ใช้โดรนใช้อะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตามอง ถ้าหากจะมีการปะทะกันอีกรอบ
ค่ะ
นะส่วนตรงปราสาทตาเมือนธม นะในรายการคุณนฤทธิ์เนี่ยก็มีการย้อนเก็บข้อมูลนะ
อืม
ว่าจากจุดเนี้ยที่เป็นจุดเริ่มต้นการปะทะครั้งที่แล้วนี่นี่คนนี้คนนี้จำคนนี้ได้ไหม
ค่ะ คนนี้ล่าสุด
ล่าสุดถูกจับกุมดำเนินคดีแล้ว
ใช่ แอบอ้าง แอบอ้าง
โดยกฎหมายของเขมรเองนะ
ค่ะ
แม่มันมีกรรมจริง
<chuckles>
มันเป็นกรรมจริงๆนะ
ค่ะ
เนี่ยตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาก็ใช้
โอ้ วัยรุ่น
วัยรุ่นใช้
วัยรุ่น
มวลชนจะขึ้นมาป่วน
อืม
นะแล้วไทยเราก็จะมีคนไทยไปเหมือนกัน
ค่ะ
ปกป้องศักดิ์ศรีและถ้าปล่อยเนี่ยรับรอง พลเรือนซัดกันเอง
ได้หยุมหัวกันแน่
ก็เลยปิด พอปิดแล้วก็กัมพูชาก็เปิดเลยพอเปิดแล้วเราก็สวน
เออ
แล้วก็ เกิดการสู้รบกันตลอดแนว
ค่ะ
เนี่ยอันนี้รายการคุณนฤทธิ์เนี่ยย้อนไปให้ดูว่า
อืม
จุดเริ่มต้นของคราวที่แล้วมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันจะอยู่ตรงไหน
อืม
นะจะกลายเป็นที่ปราสาทตาควายไหม
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เป็นข้อสังเกตนะหรือจะเป็นที่อื่น
ค่ะ
แต่ที่แน่พี่น้องชาวไทยที่อยู่ตามชายแดนฮะ รวมไปถึงฝ่ายปกครองนะนี่ดูความสูญเสียของเราตั้งแต่ครั้งโน้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปบทเรียนไง ต้องให้ถอนอาวุธออกไปให้มากที่สุด
ค่ะ
นะแล้วไทยเราเอง นะตอนนี้ไม่ปฏิบัติตามอันนี้แล้วเพราะกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามก่อน
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือดูแลความปลอดภัย
อืม
ที่อุบลราชธานีเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่น้ำยืน
ค่ะ
นะปลัดอำเภอนะ
ก็มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านกว่า ยี่สิบ นายค่ะ ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบ แล้วก็กำชับการปฏิบัติเมื่อพบเหตุการณ์ความผิดปกติ ก็ให้โทรแจ้งผู้บังคับบัญชาค่ะ คุณสมชัยเผยนะคะ บอกว่าจากการประชุมกับกระทรวงมหาดไทยก็มีคำสั่งให้ฝ่ายปกครอง จัดชรบโดยเฉพาะชุดกำนันผู้ใหญ่บ้าน ออกตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อย ที่สำคัญก็คือการเข้าเวรยาม การสื่อสารกับชาวบ้านให้รู้ถึงสถานการณ์ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ
ครับ นี่ชุดชรบนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นฝ่ายปกครองฮะ นะแล้วก็หลายๆพื้นที่ก็ได้มีการเตรียมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะตรวจสอบซ่อมบังเกอร์หลุมหลบภัย
อืม เตรียมความพร้อม
นะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วที่อุบลเนี่ยชาวนาฮะพี่น้องชาวนา
ค่ะ ค่ะ
เร่งเกี่ยวข้าวกันกลางดึก
โอ้โฮ
นะเพราะว่าหวั่นว่าเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นมาเนี่ย
ไม่มั่นใจ
ก็ อพยพได้โดยไม่ต้องห่วงข้าวในนาเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เออผมก็เคยเห็นนะเกี่ยวข้าวกันตอนกลางคืนคือสมัยก่อนเนี่ย
อืม เออ
มันต้องมีการนวดข้าวหรือว่าฟาดข้าวนะ
ค่ะ
อันนี้เขาชอบทำกันตอนกลางคืน
ค่ะ
แต่เกี่ยวข้าวตอนกลางคืนเลยเนี่ย
โอ้ นี่จ้างรถมาเลย
ถ้าไม่วิกฤตจริงๆคงไม่ทำอ่ะ
ใช่
นี่อันนี้บรรยากาศที่จังหวัด
อุบล
อุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนฮะ
ค่ะ
นะก็เตรียมความพร้อมกันทุกมิติ
ค่ะ
ทั้งประชาชนนะทั้งฝ่ายปกครอง นะ ทั้งทหาร
ค่ะ
นะ ก็ทำในส่วนที่ตนเองต้องทำ
ค่ะ
ในภารกิจ นะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ